โยนปัญหาทั้งหมดโยนหนี้สินทั้งหมดอะไรทั้งหมดให้แก่ประชาชนเรื่องธรรมดาของการ
อืม
ค่ะ
บริหารประเทศเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่ประวัติศาสตร์โอเคก็รับกรรมกันไปไม่เป็นไรฝรั่งคนหนึ่งที่ท่านมาเป็นหัวหน้าพรรคใหญ่ในประเทศไทย
ครับ
อ๋อค่ะ
ผมก็บอกว่าคนนี้จบแล้วดวงจบแล้วทุกคนบอกเฮ้ยเป็นไปได้ยังไงเขาแคนดิเดตนายกนะมันปรากฏในดวง3
อ่า อ่า
ไปด้วยกันนี่เหรอคะ
คนนี้มาด้วยกันฮะมาด้วยกัน3คนหมดวาระแล้วครับเริ่มหมดแล้ว
อ้าว
เริ่มจากพี่ของคุณลุงเนี่ยหมดก่อนตามด้วยคุณลุงแล้วตามด้วยคุณหมอแต่ว่าเขามาด้วยกันเราไปน่าจะไปด้วยกันพวกนี้เกี่ยวข้องมาตั้งแต่สมัยโกษาปานโกษาเหล็กเลยนู่นนะพวกนี้ย้อนอดีตทุกคนนะฮะแต่เมื่อมาแล้ววันนี้เนี่ยปีนี้เนี่ยเขาหมดกรรมแล้วไม่ต้องเหนื่อยอีกต่อไปแล้วจะได้พัก
อืมอืม
อืม
อืม
ผ่อนสักทีปีนี้เริ่มจากพี่ใหญ่ก่อนแต่พี่ใหญ่ไปคนเดียวไม่ได้ต้องรอน้อง
ค่ะ
อ่า
น้องเนี่ยจะหมดกรรมก็ต้นปีหน้าปีนี้เดือนนี้นะฮะหมดแล้วแต่ว่ายังไปไม่ได้ต้องอยู่ประคองหลานประคองน้องก็คงอีกสักปีหนึ่งวันหนึ่งเนี่ยลูกหลานเราจะเรียนประวัติศาสตร์
ค่ะ ค่ะ
มีคำว่าเฮ้ยสมัยก่อนมีคำว่าธนาคารอยู่
ค่ะ
เออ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 เป็นไปได้
กลายเป็น
นะครับ
เป็นไปได้อาจจะเปลี่ยนรูปแบบเปลี่ยนรูปแบบอืม
อดีตกลายเป็น เออธนาคารต้องปรับนะ
ไม่มีแล้วครับหายหมดไปเพราะฉะนั้น
ค่ะ
อืม
ไม่ต้องมากังวลนะครับอะไรใครจะฟื้นใครจะไม่ฟื้นใครจะ NPA ไม่มีแล้วครับ
อืม
มันเกรดมันรีเซ็ตทั้งระบบครับ
อืม
อ่
หายไปหมด
ค่ะ
า
เลย นะฮะ
อ่า
แหมเป็นทานอสป่ะค่ะดีดโป๊ะทุกอย่าง restart หมดเลยหายหมดเลย
หายหมดเลย นะฮะ แล้วก็
ค่ะ
โยนปัญหาทั้งหมดโยนหนี้สินทั้งหมดอะไรทั้งหมดให้แก่ประชาชน
ครับ
นะครับก็เป็นเรื่องธรรมดา
อืม
อืม
ของการบริหารประเทศเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่ประวัติศาสตร์นะครับไม่เคยเปลี่ยนแปลง
ค่ะ ค่ะ
ก็โอเคก็รับกรรมกันไปไม่เป็นไร
อืม อืมเด็กรุ่นใหม่สิคะเนี่ยอืมค่ะคุณลุง
<laughs> เพราะเป็นกรรมของประเทศ ใช่ใช่ใช่
อ่ะดังนั้นเดี๋ยวเราต้องมาดูแล้วว่าดาวดวงดาวของคนที่บริหารประเทศเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง
จะดูดาวเหรอดาวมันเป็นเรื่องดู
นี่
คุยกันเล่นๆนะ
จ้า
นี่ไม่ใช่ดู
เอา
เล่น
ดาวนี่เป็นวิชาโหราศาสตร์ใช่ไหมครับคุณลุง
จริงจัง จริงๆจริง
ๆใช่ไหม
ก็เป็นวิชาหนึ่งนะฮะคือผมสอนหลายวิชาโหราศาสตร์นี่ก็สอนมานานแล้วด้วยโหราศาสตร์คือที่สอนก็มีเกี่ยวกับ
ค่ะ อ่ะค่ะ โอ้
trading นะฮะโหราศาสตร์
ค่ะ
แล้วก็
อ่า
อืม
มีอีกอันหนึ่งก็เกี่ยวกับ หลักการเกี่ยวกับการเรื่องกรรมเรื่องการแก้กรรมต่างๆนานาพวกเนี้ย
อ๋อค่ะอ่าฮะ
อ่า
ก็เรื่องเกี่ยวแต่เป็นอิงมาทางศาสนานะฮะเพราะเรื่องกรรมนี่เป็นเรื่องซึ่งละเอียดมากเลยนะฮะ
ค่ะ
อืม
ก็
อืม
อืม
สอนหลักๆอยู่3วิชา
ครับ
ค่ะ
อันนี้โหราศาสตร์นี่ก็เป็นวิชาซึ่งแปลกมาก นะครับแปลกมากแล้วก็ที่
ครับ
ตั้งแต่แรกที่คุยกันระหว่างลูกศิษย์นะก็ได้มีเรื่องมหัศจรรย์มาตลอด มันมีอยู่สมัยหนึ่งนะฮะซึ่ง
ฮะ
ฝรั่งคนหนึ่งที่ท่านมาเป็นหัวหน้าพรรคใหญ่ในประเทศไทยอ่ะ
ครับ อ่า
นะ
อ๋ออ๋อค่ะ
ผมก็บอกว่าคนนี้จบแล้วดวงจบแล้ว ทุกคนบอกเฮ้ยเป็นไปได้ยังไงเขาแคนดิเดตนายกนะ
อ่า อ่า อ่า
อ่าฮะ
จำได้ไหมครับฝรั่งชื่อมาร์คอะไรทำนองเนี้ย
อ๋อ แหมคุณลุงพูดจน
<laughs>
นะ
นี่นางงงเอ้ยเรามีฝรั่งด้วยเหรอคนที่ชื่อต่างประเทศเนาะโอเคค่ะ
เออ นะ
อ่า
เกิดที่นิวคาสเซิลอ่ะประเทศอังกฤษ
อ่า
ค่ะค่ะอ่าชอบฟุตบอลเมืองนั้น
<laughs> ไม่ แค่พูดเมื่อกี้ก็รู้แล้วครับไม่ต้องเจาะจงขนาดนั้นครับ
คราวนี้มันปรากฏในดวงทุกอย่างปรากฏหมด
ครับ
เออ
ทีนี้ถ้าจะดูวันนี้
อ๋อแต่ ค่ะ
ถามว่าเฮ้ยคุณลุง พี่คุณลุง
อืม
อ่า
แล้วก็คุณหมอ
อ่า
คุณหมอใช่ค่ะ
สามเกลอเนี่ยเป็นยังไง
เออเป็นยังไงครับ
ใช่ค่ะ
สามเกลอ
เป็นยังไง
เป็นไง
เนี่ยนะมาด้วยกันนะครับมีกรรมภูมิร่วมกัน ในประเทศชาติในราชวงศ์นี้แหละ
อ๋อ
ครับ
นะฮะต้องทำงานนี้นะครับ
ค่ะ
ฮะ
และก็ จวนจะหมด กรรมภูมินี้แล้ว
หืม
จวนจะหมดกรรมที่ต้องทำแล้วทั้งสามคน
หมายถึง
แปลว่าอะไรฮะคือ
พร้อมๆกัน
ยังไงคะอธิบาย
คุณลุงต้องอาจจะต้องแปลเป็นภาษา
ต้องมาทำ
ค่ะ
ไทยที่ผมหรือคนทั่วไปพอรู้เรื่องครับ
หน้าที่นี้ฮะต้องมาทำหน้าที่ คือต้องมาทำหน้าที่นี้ผู้ปกครองประเทศนี้อยู่
ฮะ
มา
ค่ะ
ต้องมาทำหน้าที่นี้เอางี้ก็แล้วกันเรียกไม่พ้น
สามคนนี้คุณหมอ
อ่า
มาด้วยกัน
คุณลุงได้ดูดวงแล้วดูโหราศาสตร์แล้วเขามาด้วยกันและจะไปด้วยกันนี่เหรอคะ
มาสามคนนี้มาด้วยกันฮะมาด้วยกันสามคนเนี่ย
ค่ะ
อ๋อ
มาทำหน้าที่ เสียสละมากเลยนะฮะทำเล่นไป
ครับทั้งสามท่านนี้
นะฮะเขาหมดวาระแล้ว หมด
หมด
เสียสละ
วาระแล้ว
วาระแล้วด้วยเหรอฮะ
เหรอคะเนี่ย
หมดวาระแล้วครับเริ่มหมดแล้วเริ่มจากพี่ของคุณลุงเนี่ยหมดก่อน
อ้าว อ่ะค่ะ
อ่า
อืม
ตาม
อ่า
อืม
ด้วยคุณลุงแล้วตามด้วยคุณหมอแต่ว่าเขามาด้วยกันเราไปน่าจะไปด้วยกัน
เหรอฮะ
อ๋อค่ะ
แล้วดูแล้วจะเป็นการไปที่สวย
แต่คุณหมอยังหนุ่มกว่าหรือเปล่าครับคุณหมอยังหนุ่มกว่า
ยังหนุ่มมากเลยถึงผมถึงบอกว่า
จริง ค่ะ
กร
แล้วจะไปด้วยกันได้เหรอครับ
รมทำมาอย่างนี้นะฮะ
อืม
กรรมทำมาอย่างนี้นี่พูด
อ๋อ
ในโหราศาสตร์
ถึงเรื่องแค่กรรมที่ทำกันมาตามพื้นดวง
ค่ะ ในโหราศาสตร์จากดวงพื้นดวงทั้งสามท่านนี่นาถามหน่อยว่าเขามีอะไรที่มันผูกกันมันมีอะไรที่แบบเป็นหลักโหราศาสตร์ที่อธิบายได้มั้งไหมคะสามท่านเนี่ยจะไปด้วย
ไอ้ขอ ขออ่า
โอ้
กันเนี่ย
ไม่มันยาวเกินไปไม่ได้นะครับเอาเป็นว่า
อ๋อเหรอคะ อธิบายหน่อยแล้วกัน
มีกรรมภูมิเรื่องเดียวกันที่เกี่ยว
ค่ะ
ครับ
อืม
กับการที่ต้องมาบริหารอะไรนะเขาเรียกอะไรสารขันใช่ไหม
ค่ะ ค่ะประเทศสารคัน
ประเทศอะไรประเทศหนึ่งอ่ะไม่รู้ไม่ใช่ประเทศ
เออ
อ่า
เราอะนะประเทศ
เออ เออเออเออ
ค่ะ
หนึ่งอ่ะ
ค่ะ
ประเทศหนึ่งประเทศหนึ่งครับ
ต้องมาเพราะว่า
อืม
พวกนี้เกี่ยวข้องมาตั้งแต่ถ้าพูดเป็นเรื่องเพ้อเจ้อนะฮะนึกซะ
ครับ
อ่าค่ะ
ว่าลุงเล่านิทานให้ฟังแล้วกัน
ได้
อ่า
นะฮะ
ได้ค่ะ
พวกนี้เกี่ยวข้องมาตั้งแต่สมัยโกษาปานโกษาเหล็กเลยนู่นนะ
โกษาปานโกษาเล็กอู้ย้อนอดีต
อ๋อคือทั้งสามท่านนี่ มีความเกี่ยวข้องในอดีตมาด้วยกัน
พวกนี้ย้อนอดีตทุกคนนะฮะ
อ๋อ
เมื่อมีอยู่สมัยหนึ่งนะที่ทางหมู่บ้านบางระจันมาครบชุด
ครับ
ค่ะ
ตอนนี้ก็เกษียณไปหมดแล้วรุ่นซึ่งอายุประมาณ80นะฮะ
อ่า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 
นะนั่นแหละมาเป็นชุดนั้นไปแล้วพวกบางระจัน
อ๋อเหรอคะ อ่าอ่าค่ะ
นะคือพวกนี้เขาจะมาเป็นชุดๆเขาสร้างกรรมเอาไว้
ค่ะ
ก็ต้องมา
อ๋
ค่ะ
รับใช้กรรมอันนี้นะฮะอันนี้ก็มาจากสมัยนั้น
อ อ๋อ ครับ
อืม
นะครับแต่เมื่อมาแล้ววันนี้เนี่ยปีนี้เนี่ยเขาหมดกรรมแล้วไม่ต้องเหนื่อยอีกต่อไปแล้ว จะได้พักผ่อน
อืม
อืม
สักที
ปีนี้เลยเหรอครับคุณลุง
ปีนี้เริ่มจากพี่ใหญ่ก่อน
พี่ใหญ่จะค่อยๆออกทีละคนใช่ไหมคะ
พี่ใหญ่เนี่ยแต่พี่ใหญ่ไปคนเดียวไม่ได้ต้องรอน้องรอหลาน
อ่าค่ะ
อ่า อ่า
น้องเนี่ยจะหมดกรรมก็ต้นปีหน้า
ค่ะ ค่ะ
อ๋อแต่พี่ใหญ่จะหมดกรรม
แล้วหลาน
เดี๋ยวนะ
ปีนี้
หมดกัน
ก็ปีนี้เดือนนี้แหละฮะหมดแล้ว
เดือนนี้เลยเหรอฮะ
หมดกรรมแล้ว
เพิ่งฉลองอายุครบ72 74มั้งวันนี้นะคะ11สิงหา
76มั้งท่าน
เออ76เออใช่ค่ะ76
แก่กว่าลุงนะฮะเพราะฉะนั้นท่านหมดกรรมละหมดกรรมละ
ค่ะ
อืม
ได้พักผ่อน
อืม
ค่ะ
สักที
อืม
นะฮะแต่ว่ายังไปไม่ได้ต้องอยู่ประคองหลานประคองน้อง
อืม อ่าค่ะค่ะ
อืม
ก็คงอีกสักปีหนึ่ง
โอ้โหปีก็ยาวนะคะคุณ
ไม่ยาวหรอกครับโอ้อยู่ตั้งนาน
เดี๋ยวก่อนนะ คือหมายถึงว่าคือโดยดวงโหราศาสตร์คือกำลังจะหมดกรรมตั้งแต่วันนี้แต่ว่ายังอยู่ในภาระหน้าที่ประมาณ1 ปี
ก็พวกนี้เป็นอย่างนี้แหละครับมันเอาเป๊ะๆไม่ได้
ค่ะ
อ่าอ่า
มัน
อืม
อ่าอ่าอ่า
เป็น area นะ
อ๋อ
ค่ะ
ฮะเป็น area
อ๋อ อ๋ออ๋อ
ก็ประมาณแถวๆเนี้ย ปีนี้ถึงปีหน้าเนี่ยประมาณแถวๆนี้นะฮะ
ค่ะ
สามผู้ยิ่งใหญ่นี้หมดวาระกรรม
ครับ
ถามถึงกรรม
แล้วก็
เรื่องของการรับ
ไปได้น่าจะไปได้สวยด้วยน่าจะไปได้สวยคือไม่น่าจะมีปัญหาอะไรตามหลังเลย
ค่ะ
อ๋อคือแบบว่า
อ๋อเหรอคะลงแบบสวยๆเหรอ
ลงแบบสวยๆเลยด้วยเหรอไม่ใช่ลงแบบ
ครับ ตามดวงชะตานะฮะลงแบบสวยๆทั้งสามท่าน
อ๋ออ่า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 
โอ้ค่ะ แสดงว่าจะมีโอกาสทั้งสามท่านจะหวนกลับมารับใช้ชาติอีกไหมคะ
หมดกรรมแล้วครับหมดกรรมแล้ว
หมดเลยตัดเลยตัดกรรมตรง
หมด
ทั้งสาม
นี้เลย
แล้วครับ
ท่านนะฮะทั้งสามท่านเลยเหรอฮะ
คือท่านไม่กลับมาแล้วครับท่านไม่ได้อยากอยู่หรอกครับ
เอาเหรอคะเผื่อคุณหมอเผื่ออยากกลับไงคะคุณลุง
ท่านไม่ได้อยากอยู่หรอก ถ้าตามดวงเนี่ยท่านจบแล้วนะ จบหน้าที่
ฮะ
อืม
แล้วถ้าจะอยู่ต่อก็ไม่ใช่หน้าที่
อ๋อ
อ๋อ
ค่ะอ๋อ
ถ้าอยู่แบบไม่ใช่หน้าที่นะฮะก็จะไม่ได้รับการต้อนรับอย่างดี
ค่ะ
อ๋ออ่าอ่า
อ๋อค่ะโอ้เป็นแบบนี้นี่เองอืม
ท่านไม่น่าจะโง่หรอกผมว่าจบละนะฮะ
อ่า
อืมอืมอืม
อ่าอ่า
ดังนั้น ดังนั้นคือปีนี้ถึงปีหน้าดังนั้นมันจะมีการเปลี่ยนแปลงใช่ไหมคะ
ครับก็ประมาณ เริ่มต้นจากเดือนนี้นะฮะไปเรื่อยๆจนถึงต้นปีหน้าเนี่ยก็จะชัดเจนขึ้น
ค่ะ
ว่า
ครับ
ค่ะ
เอ้ยผมไปแล้วนะบ๊ายบายเดี๋ยวผมจัดอะไรให้เรียบร้อยอีกนิดนึงอะไรทำนองเนี้ย
แปลว่าไอ้สิ่งที่เราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้นก็ต้องเป็นปีหน้าถูกไหมครับคุณลุง
อืม
ถ้าตามดวงชะตาที่ ส่งมานะผมไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่านะถ้าผิ
ถูกถูกค่ะอันนี้ค่ะ
ดก็โทษกันเอาเองนะ
ครับ
<laughs> คุณลุง
ตามดวงชะตาที่นินาส่งไปเนี่ยแหละ
ก็ประมาณ
อันนี้สาย
ถูกใช่ไหม
ต้นปี
ทหาร
นี่นา
หน้า
ก็ส่งมาให้สายทหารก็ส่งมาให้เลยค่ะถูกต้อง
ถูกนะ อ๋อโอเค
นะฮะ
ค่ะอ่า
โอเคโอเคอ่า
ค่ะ
แต่ว่าผมเช็คกับสายนั้นนะสาย สมาคมโหราศาสตร์ของประเทศไทยอ่ะ
ครับครับ
ค่ะ
ไม่ตรงนะ
อ้าว
ไม่ตรงจังหวัดหรือเปล่าคะคุณลุงคะ
ไม่ตรงเวลาไม่ได้กำหนดมาแล้วก็คนหนึ่งเนี่ยเกิดกลางคืน
อ๋อ
นับแบบ
อ๋อ
นับแบบไหน
โอ้ อ่านี่นาไม่ได้ละเอียดโอ้ไม่ได้ส่งไปละเอียดขนาดนั้นนะคะอ่าได้ก็พอดูได้นะ
นับแบบไทยหรือแบบฝรั่ง นะไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็เช็ค ให้ละเช็คให้ละ
ค่ะ
ก็เอาเป็นว่าประเทศชาติของเราน่าจะโอเค
อ๋อ น่าจะดี
นะครับ
อืม
ขึ้นในประเทศชาติเรา
น่าจะดีขึ้นนะไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเพราะตอนนี้มันก็เริ่มเห็นชัดมากขึ้นแล้วคือถ้าเราเอา
อ่าอ่า
ค่ะ
อารมณ์ออกนะไม่เอาอารมณ์เข้ามาเกี่ยวเลยนะ
ครับครับ
ดูเทคนิคอย่างเดียวนะ
ฮะฮะ
ค่ะ
เทคนิคอย่างเดียวคือความจริงเริ่มปรากฏในเรื่องโควิดในเรื่องปลอมเท่านั้นเลย
อืม
มันไม่ได้มีมูลความจริงเลยก็ในเมื่อ
อืม อืม
อยู่เฉยๆนะเอาคนของเนี่ยพรรคพวกผมพวกคนงานเนี่ยไป14วันนั่งนั่งนอนนอนกินกินถ่ายๆแล้วกลับบ้าน
อืมอืมอืมค่ะ
เห็นไหมฮะมันรักษาง่ายเหลือเกิน
อืม
อืม
แต่เหตุ มันไม่มีเรื่องเลยแล้วก็คนเริ่มรู้กันแล้ว วัคซีนมันถึงเหลือทั่วโลกไงฮะอเมริกานี่เหลือไม่รู้กี่ล้านกี่พันล้าน
ค่ะ อืม
มันเหลือ
ค่ะ
อืม
ไม่มีใครก็เอากันแล้วถึงได้เป็นของเอามาแจกนะฮะ
อืม อืมค่ะเพราะเขาจะมีรุ่นสองออกมาแล้วไงคะคุณลุงค่ะ
ไม่อะรุ่นไหนก็ไม่อยู่แล้วฮะตอนนี้ฉีดเข็มที่ 3กันแล้วเห็นไหมเข็มที่3ก็ไม่เอาไม่ไหวต่อไปก็คงฉีดเข็มที่27
เอาเหรอคะ อืม ค่ะ
28อะไรไปเรื่อยมันไปไม่รอดหรอกครับเพราะฉะนั้นผมว่าเศรษฐกิจโลกจะฟื้นละนะฮะ
ค่ะ อืม
แล้วก็ประมาณเนี้ยก็
อืม
correspond ดีกับดวงชะตาของ3ทหารเสืออันเนี้ยมาก็น่าจะประมาณต้นปีหน้าหรือปลายปีนี้เนี่ยนะปลายปี
สามท่านนะคะ ค่ะ
อืม
นี้หรือต้นปีหน้าปลายปีนี้เริ่มจะเห็นแล้วฮะ
ค่ะ อืม ต้อง
อืม
เห็นการฟื้นละเห็นละต้นปีหน้าฟื้นแต่สิ่งที่จะตามมาเนี่ยความเจริญมั่งคั่งของประเทศชาติเนี่ยเยอะมากนะฮะเยอะมาก
เห็นสัญญาณแล้วนะ ค่ะ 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 อืมค่ะ
จะไปพูดถึงระยะยาวนะไม่ใช่สั้นๆนะฮะสั้นๆยังลงอยู่นะ
จะดีขึ้นอย่างชัดเจนใช่ไหมฮะครับ ครับ ครับ
ระยะยาวเราไปไกลมาก
ค่ะ
อ๋อ
ความเจริญ
โอ้โห
อ๋ออ๋อดีครับ
ของประเทศชาติ
โหอยากเห็นอย่างนั้นมากเลยค่ะคุณลุง
ดีดีมากครับดีมากครับ เออผมก็อยากเห็นอย่างนั้นครับ
แต่ระยะสั้นยังไงก็ไม่รอดนะครับ
<laughs> ดังนั้น ค่ะ อืมดังนั้นนั่นหมายถึงว่าผู้นำคนถัดไปหรือเปล่าคะคุณลุงที่จะมารับไม้ต่อคนก็สนใจแล้วเอ๊ะเป็นใครหรือว่ามีโอกาสเป็นแคนดิเดตใครบ้าง
เพราะระยะ
คุณลุงได้ดูเพิ่มเติมมาให้กับรายการด้วยเราพูดชื่อย่อชื่อเล่นแล้วกันเนาะคนแรกเราเรียกพี่ชายพี่โทนี่นะคะ <laughs> มีโอกาสไหมคุณลุง
อ๋อหมายถึงว่าคนต่อไปที่มันจะเป็นผู้นำประเทศเหรอคุณพูดขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่
คือดู
คือแคนดิเดตละกันแคนดิเดต
อ่าคานดิเดต
ดูฝรั่งคนนี้นะฝรั่งลุ
อ่า อ่ะฝรั่งคนนี้พี่โทนี่เนี่ย
อ่าคนแรก
งโทนี่เนี่ยลุงโทนี่เนี่ย
ค่ะ
ดูแล้วดวงชะตาเขาพ้นเคราะห์แล้ว
โอกาสกลับมา
เขาโดน
โอ้เดี๋ยวนะคุณ
ไม่มี
เขาพ้นเคราะห์แล้ว
ลุงที่ผ่าน
คือเดิมเนี่ยเขาโดนเคราะห์หนักถ้าไม่โดนในประเทศนะฮะก็เสียชีวิต
มาคุณโทนี่มีเคราะห์มากเลยเหรอคะเนี่ย ค่ะ
อืมอันเดิม
เดิมอันเดิมอ่ะ
อ่า
คราวนี้เมื่อเขาโดนในประเทศไปแล้วแล้วเขาพ้นเคราะห์แต่เคราะห์การในประเทศ
ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นเขาจะต้องรับเคราะห์อันนั้นน่ะอยู่ที่ต่างแดนอย่างน้อยนะ12
ค่ะ
ปีอย่างน้อย
อืม
อืม
ถึงจะพ้นเคราะห์คราวนี้ตอนนี้มันพ้นเคราะห์เรียบร้อยแล้วนะฮะ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
แต่ว่าบุญที่จะได้กลับมาเนี่ยไม่มี
อ๋
ค่ะ
ถ้าจะกลับมานะ
อ
โอ้เหรอ
ฮะต้องอาศัยบุญคนอื่น
ครับ
ค่ะ
ก็มีคนคนเดียวที่มีบุญพอ
อืม
อืมนะเป็นที่รู้กัน
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ฮะฮะฮะ
เพราะฉะนั้นผมคิดว่าฝรั่งคนนี้ไม่น่าจะได้กลับคืนมา คุณ
อืม
โอ
ลุงโทนี่เนี่ย้
อ่าอ่า
อืม
เพราะนี่ไม่ได้พูดถึงเรื่องการเมืองหรืออะไรนะพูดถึงดวงชะตาอย่างเดียวนะ
มีโอก
อ่าเข้าใจครับดวงชะตา
ครับ ดวงชะตาอย่างเดียว
ค่ะ
ครับครับ
ค่ะ แล้วอีกสักท่านหนึ่งแล้วกันเพราะว่าที่ส่งไปให้เป็น
ต่อไป ก็น้องสาวของคุณลุง
น้องส อ๋อไม่เชิงน้องสาวเป็น
ก็คล้ายๆอ่ะ
เป็นระดับ
ผู้ร่วมงานของคุณลุงเขา
ตาตั้งอ่ะคุณหญิงอ่ะคุณหญิงแล้วกันเป็นคุณหญิงขึ้นไปคนนั้นละค่ะ
ของคุณลุงโทนี่เขานะ
ค่ะมีโอกาสไหม
คนนี้ ดวงชะตามีสิทธิ์
ฮะเดี๋ยวนะอธิบายเพิ่มเติมเลยค่ะคุณลุงยังไง
คนนี้ดวงชะตามีสิทธิ์แต่ว่าขึ้นกับว่า ประเทศเนี่ยนะฮะมีเทวดารักษาอยู่ขึ้นกับว่าท่านจะเอาใคร
อืม
จำได้ไหมตอนที่เราจะแต่งตั้งพระสังฆราชองค์ใหม่อ่ะ
ครับ
จะเอาองค์นู้นจะเอาองค์นี้ในที่สุดหลุดมาองค์นี้เห็นไหม
อ่าค่ะ ใช่อ่า
perfect เลย
ค่ะค่ะ
คือเรื่องของประเทศเนี่ยนะฮะการใครจะมาเป็นพระเจ้าแผ่นดินใครจะมาเป็นสมเด็จพระสังฆราชเนี่ย เขามีการ control กันจากสวรรค์ นะฮะ
อืม
เพราะฉะนั้นอันนี้ต้องดูว่า ท่านมีบุญขนาดนั้นหรือเปล่า แต่ในพื้นฐานดวงเนี่ย
อืม
ท่านมีสิทธิ์
อืม
ก็อีกประมาณ2 ปีข้างหน้า นะฮะ
ค่ะ
มีสิทธิ์ แต่ว่าไม่รู้อันนี้ก็ต้องแล้วแต่เพราะตำแหน่งถ้ามันใหญ่ขนาดนี้มันขึ้นอยู่กับส่วนอื่นด้วย
อืม
ไปดูเนี่ยส่วนนะเคยมีอะไรบ้างที่ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองไปดูเสมีอะไรพระเสื้อเมืองพระทรงเมืองเจ้าพ่อเจ็ดตะคุบเจ้าพ่อหอกลองอะไรต่างๆนานาพวกเนี้ยเห็นไหมฮะ
ค่ะ อืม
อืม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตอนที่เขาเดินขบวนกันสังเกตไหมที่เป็นเรื่องใหญ่เลยไปเป่านกหวีดไปเดินขบวนกันนะถึงได้มีขบวนกลองมาฮือมาเลยนำหน้า
ครับ อ๋อมันเป็นเรื่องโหราศาสตร์ด้วยใช่ไหมมันเป็นเรื่องดวง
นั่นแหละคือการเซ่นสรวง
อืม
อ๋อ
ขอกำลังจากเจ้าพ่อหอกลองอ่ะ
อ๋ออ๋อ
ไม่งั้นไม่
อืม
อ๋อ
สำเร็จนะครับจะบอกให้
อ๋
ค่ะ
ไม่งั้นไม่สำเร็จนะคุณก็
อ
ค่ะ
รู้นี่นะพวกเบื้องหลังของสิ่งเหล่านี้เนี่ยเขาใช้อาจารย์ทางโหราศาสตร์ทางไสยศาสตร์กันทั้งนั้น
อืมอืมอืม
พอรู้แต่ผมไม่มีความรู้เรื่องโหราศาสตร์เลยครับคุณลุง
เพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยน้อง
จริงค่ะไม่รู้เลย
คุณหญิงน้องสาวลุงโทนี่เนี่ยมีสิทธิ์
อ่าค่ะ
แต่ว่าขึ้นอยู่กับว่า
อืม
ฟ้าดินจะว่ายังไง แต่มีสิทธิ์
อืม
อืม
นะมีสิทธิ์
ต้องเป็นช่วงไหนยังไงไหมคะที่ดวงเธอจะดีดีสุด
ก็อีกประมาณ 2 ปีคือมันพ้องกันนะ
ค่ะ
อ่ะแต่เก่าจะกำลังจะหมดกรรมคุณลุงบอกว่าภายในต้นปีหน้าแต่ว่าชุดใหม่มาอีก2
อีกประมาณ
ปีมัน
นั่นน่ะสิมันมีเวลา
จะมี time lapse หรือเปล่าเออมัน
ซึ่งว่างอยู่ประมาณ1 ปี
อ่าใช่ใช่ใช่แล้วจะเป็นยังไงอะครับไอ้ช่วง1
อือหือ
ปีนี้ที่ว่างอยู่
ก็ เดาเอาเองอ่ะ1 ปีก็เดาง่ายอย่าตาย
อ๋อ
อืม
อ๋อ
ใช่ไหมเวลาว่างมาประมาณ1 ปี
อยู่จัดการอะไรบางอย่างกัน
อ่าอ่า
อืมอยู่ จัดการก่อนอะไรก็ว่ากันไป
ใช่นะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้อย่าไปจริงจังนะฮะเรื่องสนุกสนุก
ค่ะ โอ้ค่ะ อ่า ฟังเพลินๆคุณผู้ชมก็บอกเนี่ยสนุกดีครับฟังเพลินๆแล้วก็คนก็
อืม
คิดตามคุณลุงด้วยนะคะประเทศสารขันเนี่ยเจอเรื่องราวเยอะแยะแล้วก็เราเลยเอามาคุยอีกด้านหนึ่งให้ฟัง
ครับคุณ ครับคุณลุงผมถามความรู้นิดหนึ่งเวลาเราดูโหราศาสตร์เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะใช้อะไรใช้วันที่วันเขาเรียกอะไรวันตกฟากหรือเปล่าครับคุณลุงเขาจะดูยังไงอยากให้คุณลุงอธิบายแบบคร่าวๆสำหรับคนที่ไม่รู้เรื่องว่า
คือวิชาแล้วมันแล้วแต่วิชานะฮะแล้วแต่
ครับ
ค่ะ
วิชาอย่างเราจะดูต้นไม้ต้นหนึ่งเนี่ยว่าจะงามไหมดูจากรากก็ได้
อืม
ดูจากโคนต้นก็ได้ดูจากกิ่งก็ได้ดูจากใบก็ได้มันแล้วแต่วิชา
ครับ อ่า
ของผมก็เป็นวิชาของผมอีกชนิดหนึ่งนะฮะ
อืม
ครับ
โดยปกติเนี่ย
อืม
ถ้าผมดูเรื่องพวกนี้นะก็ผมก็บอกว่าถ้ามีเวลาอย่าลืมค่าไหว้ครูนะ5 บาท 10 บาทไปหยอดตู้ที่วัดด้วยทำบุญไป
อ๋อ ค่ะ
อ่า
ค่ะ
นะไอ้เรื่องธรรมดานะฮะแล้วสิ่งที่ผมต้องรู้คือหนึ่งชื่อ
อืม
อืม
นะฮะแล้ววันที่เกิดแบบเดิมแบบไทยอ่ะ วันจันทร์เดือน7ปีจออะไรแค่นี้แค่นี้แหละครับ
ค่ะ อืม
ถึง
อ่า
อ๋อ
จะมีผู้ยิ่งใหญ่อีกท่านหนึ่งแต่ท่านไม่เปิดเผยตัวนะ
อืม
ท่านถามมาส่งวันเดือนปีเกิดมาให้เห็นไหมผมถึงถามบอกขอชื่อครับจำได้ไหม
ค่ะ ค่ะ อ๋อจำได้จำได้อ่าค่ะ
จำได้ขอชื่อแล้วดวงท่านที่ผมดูค่อนข้างตรงไหม
ค่ะ อืมค่ะวันนี้อธิบายตรงนะคะ
เออ เออเห็นไหม
ก็ต้องบอกไปไล่ฟังดูเมื่อกี้ได้เลย
เห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยแค่ผมจะข้อกรอกขอชื่อมา
<laughs> ค่ะ
วันเดือนปีเกิด แบบไทยนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ผมก็มีวิชาของผมผมจะเอาสิ่งเหล่านี้ออกมาให้
อืม
ครับ
ลุงที่น่าถามหน่อยมีคนมักจะพูดว่าคือประเทศไทยมักจะผูกติดกับทหารเนี่ยทีเนี้ยคนก็กลัวว่าเอ๊ะแหมมันจะมีเขาเรียกได้ว่าทีมที่เป็นสีเขียวเนี่ยกลับมาอีกทีมทหารกลับมาบริหารประเทศอีก
ประวัติศาสตร์เราเนี่ยเสียดายคนรุ่นคุณไม่ได้เรียนเขาเอาออกไปหมด
ค่ะ
มันมีตั้งแต่สมัยคุณเคยได้ยินคำว่า12ปันนา12จุไทย
ฮะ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 
อาณาจักรโยนกอะไรไหมมัน
ค่ะ
ฮะ
มี
อ่าฮะ
ฮะ
ประวัติศาสตร์ยาวนานมากนะฮะ
ฮะ
ค่ะ
แล้วประวัติศาสตร์ตั้งแต่แรกเลยนะฮะอย่างโยนกมาตั้งแต่สมัยก่อนพระเจ้าพรหมมหาราชอะไรต่างๆนานาเนี่ยทหารทั้งนั้นนะครับ
ครับ
อืมค่ะอืม
เมื่อเราถูกขอมปกครองเราเป็นทาสเขาหมดทั้งดินแดนเนี่ย
ครับ
ค่ะ
ทหารเท่านั้นที่มาช่วยปลดแอกเอาไว้
อืม อืม
เมื่อเสร็จแล้วเนี่ยทหารท่านก็ตั้งตัวเป็นใหญ่ปกครองประเทศมาเรื่อยๆ
อืม
อืม
ค่ะ
มาเป็นพ่อขุนบางกลางเท้าเป็นอะไรต่างๆนาเห็นไหมฮะ
อืม
แล้วมาเป็น
ฮะ
ค่ะ
แม้กระทั่งสมเด็จพระนเรศวร
ฮะ
ค่ะ
พระเจ้าตากสินอะไรเนี่ยทหารทั้งนั้นนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าบ้านเมืองจะสงบสุข
อืม
ก็จำเป็นต้องมีทหารเป็นผู้นำ
อืม ค่ะ
แต่ถ้าจะงืดนะคำว่างืดในภาษาอีสานหรือภาษาเหนือใช่ไหมงืดเนี่ยก็เมื่อ
อืม อืม
อืม
ผู้หญิงเป็นผู้นำ
อืมค่ะ
อืม
ก็งืดจริงๆเห็นไหม
อ่า
งืดจริงๆที่คนบอกว่านารีขี่ม้าขาวไม่ใช่อันนั้นงืดงืดในภาษากลางแปลว่าอะไรนะ
ค่ะ <laughs> อ่า อืมอืมอืม
คล้ายๆสิ่งที่เป็น อัปมงคลอะอะไรสักอย่างนึง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าถามผมว่าสีเขียวจะมาไหมผมว่ายังไงก็ต้องมา
อ๋อ โอ้โหอ่ะอย่างจะต้องคู่กับประเทศไทยอ่ะ
อ้าว คุณดู ไม่ใช่ประเทศไทยผมไม่ได้พูดถึงประเทศไทย
อ๋อประเทศสารขันขอโทษค่ะ
สารขัน ที่มาจากโยนกมาจากอะไรเนี่ย
ค่ะค่ะ
อืม
คุณดูนักการเมืองของสารขันสิ
ค่ะ
ประเทศเขาอะน่าสงสารไหมแต่ละคนแต่ละคนดูสิ
ครับ
นะแล้วสงสารประชาชนไหม
อืม
อืม
ที่ต้องอยู่ใต้นักการเมืองเหล่านั้นมีอำนาจอะ
อืม
ถ้าคุณไม่มีอำนาจทหารมาปกครองอีกทีหนึ่งเนี่ยนะฮะมันจะเป็นยังไง
อืม
คุณ
ค่ะ
อืม
จำได้ไหมตอนที่คุณลุงโทนี่ขายประเทศเกือบทั้งหมดอ่ะ
อ่ะค่ะ
อืม
ใช่ไหม
ค่ะ
หมดนะฮะไม่เหลือนะจะบอกให้ถ้าไม่มีทหาร แล้ว
อืม
อืม
ใครล่ะที่ตายเพื่อประเทศชาติ ในอดีตผมไม่ได้พูดถึง
อืม
อืม
ประเทศไทยนะอย่าเข้าใจผิดนะ
อืม
ค่ะ
พูดถึง
ฮะ
อ่าประเทศสารขัน
โยนกนครอะไรมาสารขันนะ
ค่ะ ค่ะ
ทหารทั้งนั้น
อืม
เพราะฉะนั้นเมื่อเขาตายเพื่อประเทศชาติอะไรเข้ามาในอย่างน้อยที่สุดเนี่ยคิดดูเขาจะมีความรักในประเทศชาตินี้มากหรือ
อืม ครับ
ค่ะ
น้อยกว่าอาเซียที่ไหนก็ไม่รู้มาจากไหนก็ไม่รู้ ใครจะมากกว่ากัน
อืมค่ะ
อันนี้มันน่าจะเดาได้
อืมอืม
นะฮะเพราะฉะนั้นผมถึงได้สงสัยว่าคนซึ่งน้องสาวของลุงโทนี่ที่ว่าดวงถึงเนี่ย
อืม
ค่ะ
เขาไม่มี
อืม
อำนาจของอาวุธสงครามหนุนหลังนะ
ครับ
ค่ะ
ถูกไหมมันยาก
อืม
ยาก
อืม
ก็คอยดูไปว่าจะมีรายชื่ออะไรขึ้นมาหลุดมายังไงก็ไม่รู้แต่ที่
งั้น ครับ
ได้ค่ะ
ครับ
ผมนะผมเข้าใจคือว่า ปลายปีนี้ละต้นปีหน้าเนี่ยก็จะเห็นอะไรชัดเจนมากขึ้นละ
ครับคุณลุง
อ่าค่ะนี่คุณผู้ชมค่ะคุณผู้ชมพี่เอกคะ
ครับ คุณลุงผมยังฟังงงๆนิดนึงยังฟังงงๆนิดนึงเดี๋ยวขอขยายความก็คือว่าการเปลี่ยนแปลงที่คุณลุงคาดว่าจะเกิดขึ้นก็คือเริ่มจากปัจจุบันจนถึงต้นปีหน้าโดยเฉพาะต้นปีหน้าน่าจะเปลี่ยนแปลงถูกไหมครับ
อ่าค่ะ ค่ะ
คือพี่ใหญ่ท่านอยากถอน
พี่ใหญ่
เพราะดวงชะตาท่านเนี่ยหมดกรรมแล้วท่านก็อยากจะถอนเพราะว่า
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ท่านอยู่เนี่ยมีแต่โดนด่านะ
อ่า
เมืองสารขันนี่ด่ากันยับเลยไม่เหมือนเมืองไทยนะเมืองไทยไม่เคยด่า
อ๋อ
สารขันด่ากันยับเลยพี่ใหญ่ท่านก็อยาก
อืม
ครับ
จะถอนแล้วไม่ไหวแล้วแต่ท่าน
ฮะ
อืม
ยังถอนไม่ได้เพราะน้องยังคาอยู่
ฮะ เออ
อืมค่ะ
ก็ต้องรอน้อง
ค่ะ
อืม
น้องเนี่ยจะพ้นกรรมเนี่ยต้นปีหน้าครับ
อ๋อ
โอเคอ่ะ
first quarter ก็เรียกอะไร first quarter quarter แรก
ฮะฮะ
ไตรมาสแรกไตรมาส
ของปีหน้า
quarter
แรกเลย
ไตรมาสมัน 3เนี่ยไตรมาสมัน
ไตรมาสที่หนึ่ง
ค่ะ
3 quarter มัน
อืม
ครับ
4
ไม่ฮะไตรมาสไตรก็คือในหนึ่งอันเนี่ยมี3 เดือนฮะก็คือไตรมาสแรก
ค่ะ
อ๋อ
ครับ
ไตรมาสแรก
อย่างนั้นเหรอโอเคโอ
ใช่ค่ะ
ครับก็มีทั้งหมด4
เคโอเค
ค่ะ
ไตรมาสครับครับผม
โอเคสี่ไตรมาส
ค่ะ
ไตรก็คือ
ไตรมาสแรกของปีหน้า
3เดือน ครับผมครับ
นะฮะ
ค่ะ
ถ้าตามดวงนะฮะ
ฮะ
ค่ะ
มันจะเป็นอย่างนั้นประเทศสารขันเนี่ยแล้วประเทศสารขันเนี่ยจะตกลงชั่วคราวตอนนี้นะฮะ
อืม
อืม
แต่จะเจริญมาก